มาค่ะ เราจะไปร้านณตุลากันนะคะ เขาบอกว่าให้เดินตรงเข้าไปสุดทางนะคะ ก็ตรงนี้หนิงอยู่ที่เทอดไทย แปดสิบเอ็ดทับหนึ่ง เมื่อกี้นี้นะคะ เขาบอกว่าให้เราเดินเข้ามาสุดทางเลี้ยวซ้าย พอเราเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บเราจะเจอซุ้มไม้แบบนี้นะคะ บรรยากาศแบบว่าเหมือนเหมือนได้อยู่บ้านเลยอะ มาค่ะ เขาเดินตรงไปนะคะ ให้เลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวไปนะคะ นี่จ้าเพื่อนๆมะระจ้า ใครชอบมะระ ใช้ไอเดียที่เราปลูกบ้านเรามั่งดีกว่านะ ปลูกที่บ้านก็ได้กินในกรุงเทพเนี่ย อย่างเงี้ย ฟักเขียว สวยงาม เห็นนะคะ เนี่ยค่ะ ตามมาค่ะ นี่บรรยากาศดีนะ เป็นบรรยากาศในเมืองอะ่ะ แต่ว่าดูบรรยากาศดิ เฮ้ยโอเค บรรยากาศดีนะคะนี่ โอ้ ทุกโต๊ะเลยใช่ไหมคะอ๋อ ต้องเดินนำคนรีวิวแล้ว ก็เดินนำคนรีวิวเป็นที่เรียบร้อยนะคะ มาถอดแมสออกดีกว่า กว่าจะคิดได้ที่จะถอดแมสออกอุ้ยดูห้องน้ำนะคะ ดูห้องน้ำก็จะมีบรรยากาศที่แบบว่าแคมปิ้งเล็กๆปะแล้วเวลาเข้าห้องน้ำก็ต้องข้ามไม้นะคะ แนะนำว่าห้ามเมานะ เฮ้ยถ้ามีเรืออย่างนี้แล้วพายเรือได้ไหมอะคะ ได้ด้วย มาค่ะ คุณตากล้องระวังโทรศัพท์ตก แนะนำว่าถ้าเกิดจะจะมาดิ้งก็อย่าไปนั่งฝั่งนู้นให้นั่งฝั่งนี้นะคะ เพราะว่า ตามมา อุ้ยบรรยากาศดี เอาอันนี้นะพี่ ว้าว เอาอันสุดท้ายเลยนะคะ เชิญค่ะ ว้าวว้าวว้าวมาค่ะ มีของดีๆนี้ในกรุงเทพได้ไงอ่ะ อยู่ใกล้ๆเองอ่ะ ไม่เคยเข้ามาเลย
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่นะคะ ชื่อว่าร้านณตุลาอยู่ที่เทอดไทย แปดสิบเอ็ด ทับหนึ่ง ร้านนี้เปิดนานแล้วนะ ดูจากเมนูเนี่ย หึ อยากกินน้ำอะไร ยายไก่มาแต่ไม่ชวนยายไก่มากินด้วยนะ เมื่อกี้ใช่ไหมคะ หนิงบอกว่าเลี้ยวซ้ายเดินตรงเข้ามาหลังจากนั้นหนิงก็สติหลุดเพราะว่าหนิงหิวมาก ก็เลยลืมรีวิวภาพอาหาร แต่เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ เดี๋ยวให้ดูในในภาพถ่ายนิ่งนะคะ หนิงถ่ายไว้อยู่อ่ะแต่ตอนนี้นะคะ อร่อยไม่อร่อยดูสภาพอาหารนะคะ สวาปามเกลี้ยง อันนี้นะคะ แกงส้มชะอมกุ้งสด กุ้งยังเหลือให้เห็นอยู่ในถ้วย ยำรวม วุ้นเส้น คะน้าหมูกรอบ หมูมะนาว กระเฉดหมูกรอบ ข้าวเปล่าสองเครื่องดื่ม ตอนนี้หนิงต้องใช้คำว่าอย่าเลยคำว่ากินไปไกลมาก ใช้คำว่าสวาปาม หมดเกลี้ยงค่ะณตุลาเทอดไทย แปดสิบเอ็ดทับหนึ่งนะคะ ร้านณตุลานะคะ บรรยากาศดีๆ ใจกลางเมืองกรุงแบบนี้มีให้เห็นนะคะ และที่สำคัญคือตอนนี้คือหนิงก็อิ่มมากแล้ว อย่าลืมนะ กดไลค์ให้หนิงด้วย ถ้าแอบมาดูแล้วไม่กดไลค์ ถ้ารู้นะ อืม จะตามไปหอมถึงบ้านเลย ถ้าเกิดไม่กดไลค์นะคะ กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนิงด้วยนะคะ ตอนนี้หิวสติหลุดเลยกินหมดขอโทษนะคะ เดี๋ยวส่งภาพนิ่งไปให้ดู กดไลค์ กดติดตามหนิงด้วยนะคะ หนิงอาสาพาไปนะคะ แล้วก็จะอาสาพาไปอย่างเดียวไม่ได้ต้องทำมาหากินด้วยนะคะ หนิงกิฟต์ช็อป อย่าลืมไปติดตามหนิงด้วยนะคะ เป็นธุรกิจหนึ่งของหนิงนะคะ เป็นธุรกิจหลักที่หนิงทำอยู่ หารายได้อยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย